สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมนะครับรับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนั่นเองนะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ดูได้ในคลิปนี้เลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางแอปนะครับมีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมรับเงินรางวัลฟรีสูงสุดถึง 10,000 บาทนะครับผมมีระยะเวลาจำกัดอยู่ที่วันที่ 15 กันยายนนั่นเองนะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยก็รีบเข้าไปทำกันได้เลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วก็ไปดูวิธีการทำในคลิปกันเลยนะสิ่งแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับผมการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยสามารถดูในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet หรือว่าในการเข้าร่วมกิจกรรม 10,000 บาทเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Novelah นะครับอ่านรักโรแมนติกนิยายนะครับผมชื่อตามนี้เลยใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้ ขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลย สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรทำอย่างไรในคลิปที่ 1 ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของหน้าแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย มีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับมีศูนย์หนังสืออันดับคำเชิญโปรดทราบแล้วก็ของฉันเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนไปก่อนแล้วกันนะครับว่าถอนไปล่าสุดเนี่ยได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะครับเรามากดตรงคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยสำหรับใครที่เล่นผ่านมือถือ iPhone นะครับระบบ iOS นะจะไม่สามารถเข้าในส่วนของการถอนเงินได้นะครับต้องเป็นมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่จะเข้าถอนเงินได้นะบางคนเนี่ยใช้มือถือ iPhone ในการดาวน์โหลดเข้ามาเล่นแล้วก็จะสอบถามว่าทำไมไม่มีเมนูการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินจะถอนได้แค่ Android นะทุกคนโอเคนะครับพอเราเข้ามาที่การแลกเงินรางวัลนะครับก็จะมีคำว่าการแลกของฉันนะครับอยู่ที่ด้านบนด้านหลังคะแนนของเราเนาะกดเข้าไปเลยโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการแลกเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมทำการแลกไปนะครับผมได้ทำการแลกไปล่าสุด2รายการเลยนะครับก็คือ200แล้วก็100บาทนะครับรวมเป็น300นะการแลกเงินตรงนี้เนี่ยผมแลกในวันที่21นะครับแล้วก็วันที่23ของเดือนสิงหาคมนะครับได้รับการอนุมัติยอดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ดูนะครับว่ายอดเงินที่ทำการแลกไปเนี่ยมันเข้ามาวันที่เท่าไหร่ครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายการแรกนะครับผมจำนวน 200 บาทนะได้รับในวันที่ 23 สิงหาคมนะครับนี่ครับในเครือข่ายของแอป Cassin นะครับก็ได้รับมาล่าสุดนะครับ200 ในวันที่ 23 เลยนะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับทุกคนแอปนี้ยังจ่ายนะ200 แรกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับผมก็100 บาทนะได้รับในวันที่ 27 นะครับเดือนสิงหาคมนะครับก็รวมเป็น 300 เลยนะครับ2รายการนี้นะครับรับมาล่าสุดจากแอป Novelah นะทุกคนใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วนะครับก็จะพอทราบเนาะเวลาเราถอนเนี่ยมันจะอยู่ในเครือข่ายของแอป Cassin แอปแบบนี้นะครับผมนี่คือแอปเดียวกันนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอน 100% นะครับอันนี้คือประวัติการถอนเงินแล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะในส่วนของตัวแอปเนาะใครที่เคยดาวน์โหลดเคยเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวรหัสโค้ดแนะนำของตัวเองด้านล่างคลิปนี้ได้เลยต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักในส่วนของแต่ละเมนูนะครับว่าเล่นแบบไหนอย่างไรและก็การทำเงิน True Money Wallet 10,000 บาททำตรงไหนนะครับผมในเมนูหน้าแรกนะครับก็คือศูนย์หนังสือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเหรียญทองขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับฟรีได้นะครับผม3เมนูตรงนี้ก็จะเป็น3เมนูในการทำคะแนนเพิ่มเติมจากการดาวน์โหลดแอปเกมทำภารกิจนะครับก็สามารถเข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปก็เป็นหนังสือแนะนำหนังสือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องนิยายให้เราอ่านเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนใครที่เป็นสายการอ่านนิยายอยู่แล้วเนาะชอบอ่านก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ในการทำคะแนนเพิ่มได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอ่านเท่าไหร่ผมก็จะเลื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเท่านั้นนะครับวิธีการนะครับก็กดเริ่มอ่านคะแนนของเราจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับสังเกตในหน้าจอนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องนิยายนะครับที่ มีรายการยอดนิยมที่สุดนะครับ1 2 3 4เรียงลงไปตามลำดับเลยต่อไปเรามาดูที่คำเชิญตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับ 10,000 บาทตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็คือ 25 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับ300 ดอลลาร์นะครับประมาณนั้นแจกทั้งหมด 20 รางวัลนะครับเฉลี่ยกันนะไม่ใช่ว่าคนละ 10,000 บาทนะทุกคน 10,000 บาทเนี่ยเขาเอามาเฉลี่ย 20 คนนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 17 วันนะครับกดโอเคได้เลยในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะกิจกรรมจัดอันดับเงินสด 10,000 บาทนะครับมาดูตรงกฎตรงนี้นะครับนี่เขาก็บอกแนะนำในส่วนของกิจกรรม 20 อันดับแรกเนาะแล้วก็มาดูได้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดของกิจกรรมนี้ก็คือการเชิญเพื่อนครองอันดับยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนติดอันดับ1ถึง20 ได้เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่เราจะได้รับเงินรางวัลนั่นเองเป็นการแข่งขันนะครับในการแนะนำหรือว่าในการเชิญเพื่อนนะครับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยากจะมีรายได้เนี่ยก็สามารถทำตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทางแอปเขาจัดขึ้นเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาใช้งานในแอปมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับใครที่คิดว่ามันยากเกินไปเพราะว่าเราจะต้องไปเชิญเพื่อนแข่งขันกับคนอื่นๆนะครับซึ่งไม่สามารถทำได้อันนั้นก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมนี้มันต้องเชิญเพื่อนในการทำนะครับวิธีการเชิญนะครับก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญตรง 80,000 แต้มตรงนี้เลย พอเรากดเชิญเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถนำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็สามารถทำได้นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเชิญชวนงานครับตรงนี้เลย กดเข้ามาที่งานนะครับ งานเนี่ยก็จะมีการเช็คอินทำรายได้นะครับ 1-7 วันได้รับคะแนนเหรียญทองนะครับ แล้วก็จะมีการลองใช้งานแอป and เกมนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็คะแนนเหรียญทองด้านบน 500 เนี่ยเราสามารถกดรับได้นะ เป็นการรับคะแนนฟรีนะครับ โปรดทราบในเมนูที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นการติดตามในส่วนของหนังสือนิยายที่เราอ่านยังไม่จบ เราก็เพิ่มเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับผมของฉันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนเงินเนาะ การถอนเงินไม่ยากนะครับ ผมมีวิธีการถอนเงินให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เพราะว่าผมรีวิวค่อนข้างบ่อยในส่วนของการถอนเงินนะครับ วิธีการถอนนะครับก็ 1 เลยชื่อบัญชี True Money Wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ 2 เป็นเบอร์ Wallet 3 เป็นเบอร์ Wallet นะครับ แค่นี้ในการรับเงินชื่อเนี่ยอย่าใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดแค่นั้นพอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ